จะกิม จะกิมมันคือจิ้งจก ใช่แล้ว จะกิม จะเกี้ยมอ่ะเกี้ยมก็เกี้ยม ไม่เถียงละ อย่าไปเถียงคนเมา แม่เมาไหม เมายา เมายาแก้บวม ยาแก้อักเสบ จะเกี้ยมมันคือจิ้งจกส่วนตัวคือตุ๊กแก แม่กินไหมเนี่ยสรุป กินใช่ไหม นั่นแหละจะขาบวมอีกพวกนี้ มา จะกิมมันคือจิ้งจก ส่วนตรงๆเต้นยังไงเหรอแม่ท่า ไม่มีท่า เป็นอายเขา คือตุ๊กแก นั่นแหละแม่
ไม่ได้เติมแล้วเดี๋ยวมันก็สั่ง
เต้นน่ารักรักเผื่อเลือกโอ้โหขอเพลงเก่ามาก
อะไร
เธอรักเผื่อเลือก
ฮะ
แล้วเธอเสือกใสไล่ส่ง
ลำไย เอาแยกไปดิลูกเอาแยก
แยกไหม
อะไรนะ
จะแบ่งให้น้าปลาครึ่งนึงรอมองกลับ
ไม่ มันไม่
เปรียบปานเหมือนก้น
มันไม่มีถุงพลาสติกอ่ะ
ไอถุงเล็กที่น้ำปลาให้ไปอะอยู่ไหนอะ
บุหรี่ พอได้สูบ
ไม่ได้ใส่อะไรก็ใส่ไปใน้นั้นอะ
แล วทิ้ง
ถุงในกระเป๋าใบเล็กใบหนึ่งอะ
ไม่ใยดี จำไม่ได้แล้วฮะไม่ได้ค่อยได้ร้อง
มันมีถุงเล็กอยู่ข้างในอ่ะ
ลืมไปละ ผู้หญิงหน้าเงิน ร้องไงนะแม่ลืมไปละชื่นใจไม่จัง บอกเขาว่าจะมาขอ เดินเดินหัวรอ และนอผู้หญิงหน้าเงิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูช้าเองแหละหนูลืม
ยอมตายพร้อมตาล
หนูนั่งเพลิน
รอรักริมทะเลแหมเราจะขอเพลงแล้วก็พูดเรื่องชื่อเพลงผิดๆถูกๆมา
ลืมแล้วไม่คิดว่าเขาจะใส่ไว
หนูลืมขึ้นพวงออนไลน์ก่อนพวงของทีมจันทบุรีนะคะหนูก็เลยไม่กล้าขึ้นพวงออนไลน์ไง
ร้องอะไรให้แม่ฟังได้ไหมฮะแม่เดี๋ยวนะ อะไรนะ กระท่อมสาวเบิร์นมาแล้ว
อยากให้เขาใส่ไว้นานๆก่อนนะคะ
เมื่อกี้ยังไม่ร้องเลยแม่นึงนะ
เดี๋ยวเราค่อยขึ้นท้าย
ก็ใช่ไงใช่ใช่ รอรักริมทะเล ร้องไงนะแม่ลืมไปแล้วฟ้าคลึ้มตั้งคราว จ้าสีเทามองคลึ้ม ลมฟ้ากระหึ่มยอดไม้แกว่ง ด้วยแรงลม
อุ้ยหิวข้าว
หิวข้าว
ใต้เงาโศกมาอีกแล้ว กระท่อมสาวเมินยังไม่ร้องเลยแม่ กระท่อม
บนรถมีข้าวนะ
ของพี่เดี๋ยวนี้ไม่มีเจ้า แล้
ฮะ
วรักบอยบินดูสิ้น
โอ้ยหิวอยู่เนี่ย
เขาหิว
แวว รักลาจากแล้
ไม่เอา <laughs> แก่จังกิน
ว
พี่อะ
กายศา
มา
แปลกนะ อ่างอะกินกระยาศาสตร์แล้วชอบเมื่อยปาก
จ้ะ ใต้เงาโศกเธอคือดวงใจ
เป็นป่ะ ได้ป่ะเป็นไหม
ครับครับ
เป็น
พี่อะเมื่อย
ใต้เงาโศก
ขี้เกียจเคี้ยว
เมื่อยหนูเมื่อยมาก
ใต้เงาโศก
โบราณอ่ะ
คนแก่ไงอย่างนั้นน่ะ
ใต้เงาโศกเดี๋ยวนึกเนื้อก่อนลืมเนื้อ
คนแก่
ไม่ค่อยได้ร้อง
เอา
ขยะแล้ว
จ้าแม่ร้องไงนะแม่ใต้เงาโศก จำไม่ได้เหมือนกันนั่นนะสิจำแต่ชื่อเพลงใช่ไหมใต้เงาโศก
แม่
ทำไมลืมใต้เงาโศกไงได้ปะ พี่คิดถึงเธอเหมือนใจจะขาดอนาถใจนัก พิษแห่งความรักบีบคั้นดวงใจ ย ครับผม อารักเก่าครับเดี๋ยว
เดี๋ยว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 ของมายัง
ของมะ เธอดวงใจโลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน
หยิบโทรศัพท์ให้แม่หน่อยดิ
เธอคนสำคัญ ที่ความฝันส่งการเชิญให้มาร่วมหวัง
เผื่อมีไม่เอ่ยนามมาไม่ได้ดู
และเป็นทิศทางก้าวเดิน ขอบคุณนะความบังเอิญที่แนะนำเธอสู่ใจ
อ่านหมดแล้ว
อย่าบอกรักเธอด้วย แม่เมาด้วยอีกคนเหรอฮะ อย่าบอกรักเธอ มาจะกล่าวบทไป ถึงชายคนหนึ่ง ที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ
แม่ทิพย์300ไงเหมือนหนูยังไม่ได้อ่านนะของแม่ทิพย์
วันๆได้แต่ ละเมอ อกชายเฝ้าเพ้อ แสนเปลี่ยว ยังไม่จบแม่ อย่าเกี่ยวใจเธอ มาครอง
งานที่ลพบุรีอ่ะ
เพราะพี่รัก
วันที่สุดท้ายเลยนะไม่ใช่วันที่ 22
น้อง คนเดียว เป้งอ่ะ จ๋า อะไรนะ จดหมายแม่หายไปแล้วนะ ไม่ยอม ไม่ยอมก็อดเขาบอก เขียนมาตั้งไกลหนูว่าพูดง่ายกว่าตอนนี้ถ้าพูดได้ชื่อเพลงแล้ว รักแท้นั่นคือหลอกลวง ถ้าไม่เอาแล้วเราจูบมัดจำ
แนว อ๋อ
เอาจูบมัดจำนะ
อ้อยเนี่ย
จูบเอาไงจูบมัดจำแล้วจูบไม่หวาน มาร้องไปเถอะแม่
เออ
ร้องไปเถอะอยากร้อง
จบจบไปเถอะจะได้จบ
คนอยากร้อง ฮะ ยังไงแล้วเนี่ยยังไง ต่างวิงวอนอ้อนรัก รักแสนหวานช่ำ ที่เจอจำ
<laughs> ทำไมต้องร้องแบบกระซิบ
โอเคแม่นะ เอา